เอาเอาเร็ว เอาเอา เอาเอา เอา เอาเร็ว เอา เอาเอา เอาเอา เร็ว เอาลุย ถ้าเราอยู่ในป่าเราต้องตัดความสงสารทิ้งไปเลยนะครับ เราเก็บไว้ที่บ้าน เราต้องรอดครับอยู่ในป่า ก็ ก็จะออกจากป่าไม่ได้ เอาไปใช้กับสถานการณ์อื่นนะครับความสงสาร เราอยู่ในป่าเราต้องเป็นนักล่าครับ ถ้าเราอยากจะรอด เราต้องเป็นนักเชือด เนื้อจะเหมือนเนื้อไก่ครับงู ถ้าสมมุติว่าเรา อยู่ในดินแดนข้าศึก ใช้ไฟไม่ได้นะเราต้องกินดิบนะครับ แต่เครื่องในห้ามกินนะครับผม ฉีกเอาหนังมันออกแล้วก็ กินแต่เนื้อมัน เลือดมันเราก็สามารถดื่มได้นะ